สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ FPO KM รอบรู้สู่คนคลังค่ะ ดิฉันนางสาวศิรดาจันศิริ เศรษฐกรชำนาญการ กองนโยบายการออมและการลงทุน ขอนำเสนอเรื่อง ทำไมทรัมป์ถึงชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ ปี 2567 ค่ะ เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 สหรัฐอเมริกาได้มีการจัดการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ ซึ่งผลการนับคะแนนเสียงได้ออกมาแล้วว่านายโดนัลด์ทรัมป์ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ ซึ่งเป็นการดำรงตำแหน่งสมัยที่ 2 ของนายทรัมป์ ซึ่ง FPO KM วันนี้จะขอเริ่มจากการเจาะลึกข้อมูลกลุ่มประชากรหลักที่สนับสนุนนายทรัมป์ โดยข้อมูลจากสำนักข่าว NPR และ AP VoteCast พบว่า 1. ผู้ออกเสียงที่เป็นคนขาวเป็นส่วนสำคัญในการทำให้ทรัมป์ชนะการเลือกตั้ง โดยมีร้อยละ 56 ของคนขาวทั้งหมดเลือกนายทรัมป์เป็นประธานาธิบดีสหรัฐ ทั้งนี้คนขาวเป็นฐานเสียงสำคัญของพรรครีพับลิกันตั้งแต่ปี 2519 2. การเลือกตั้งครั้งนี้ทำให้เห็นว่าแนวร่วมของทรัมป์ขับเคลื่อนโดยผู้ชาย ส่วนใหญ่ผู้ชายทั้งกลุ่มอายุน้อยกว่า 45 ปี และกลุ่มอายุมากกว่า 45 ปี เลือกนายทรัมป์มากกว่านางแฮร์ริส 3. นอกจากนี้ร้อยละ 56 ของผู้ที่ไม่ได้จบการศึกษาระดับอุดมศึกษา ร้อยละ 63 ของผู้ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล และกลุ่มชนชั้นกลางและชนชั้นแรงงาน หรือผู้ที่มีรายได้ 30,000 ดอลลาร์สหรัฐ ถึง 100,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อปีนิยมเลือกนายทรัมป์ นอกจากนี้พื้นฐานของปัญหาได้เอื้อประโยชน์ต่อพรรครีพับลิกัน เป็นเวลามากว่า 2 ปีที่ประชาชนไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจและการข้ามพรมแดนจำนวนมาก ถึงแม้เศรษฐกิจสหรัฐจะปรับตัวดีขึ้น โดยมีอัตราการว่างงานต่ำ อัตราค่าจ้างสูงขึ้น และภาวะเงินเฟ้อชะลอตัวลง แต่ชาวอเมริกันยังคงต้องทนกับค่าครองชีพที่สูงกว่าช่วงก่อนโควิด และการขาดแคลนที่อยู่อาศัยในราคาที่สามารถรับภาระได้ และธนาคารกลางสหรัฐยังได้เพิ่มอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพื่อควบคุมภาวะเงินเฟ้อ ซึ่งส่งผลให้ต้นทุนในการกู้ยืมกุ้งสูงขึ้น เช่นสินเชื่อที่อยู่อาศัย สินเชื่อรถยนต์ เป็นต้น ทำให้ผู้ออกเสียงได้กล่าวโทษรัฐบาลไบเดนอย่างมาก ผลการสำรวจความคิดเห็นแสดงให้เห็นว่า 2 ใน 3 ของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐไม่ดี และ 3 ใน 4 บอกว่าเงินเฟ้อทำให้พวกเขาประสบความยากลำบากอย่างรุนแรงในช่วงปีที่ผ่านมา จึงทำให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงมีความมั่นใจในนโยบายของทรัมป์มากกว่า ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจ การตรวจคนเข้าเมือง ปัญหาอาชญากรรม เป็นต้น หลังจากนี้นายทรัมป์จะเข้าพิธีสาบานตนเพื่อเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในวันที่ 20 มกราคม 2568 และมีนโยบายที่หาเสียงไว้ว่าจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันแรกที่เข้ารับตำแหน่ง เช่นมาตรการการขึ้นภาษีนำเข้า การยกเลิกมาตรการด้านสิ่งแวดล้อม การจัดการปัญหาการข้ามพรมแดน เป็นต้น จึงเป็นที่น่าสนใจว่ารัฐบาลของนายทรัมป์จะสร้างผลกระทบให้กับเศรษฐกิจและการค้าโลกอย่างไรต่อไปสำหรับวันนี้ดิฉันศิรดา จันศิริขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ